เราจะมาทำ บัวลอยแก้ว เราเตรียมเรียบร้อยแล้ว หั่นมันสีเหลืองๆเป็นลูกเต๋าเล็กๆ แล้วก็เอาไปชุบกับ แป้งมัน ก็จะได้แบบนี้ อันนี้มัน อันนี้เผือก เราก็เอาไปชุบกับแป้งมันแล้ว เดี๋ยวจะเอาทั้งสองอันนี้ ไปต้ม พอต้มสุกเดี๋ยวมา ดูนะคะว่า จะเป็นยังไง หลังจากเราต้มมันนี่มันต้มที่ผสมกับแป้งมันเรียบร้อยแล้ว มันสีเหลืองมันก็จะเป็นอย่างนี้ต้มเรียบร้อย อันนี้เผือกผสมกับแป้งมันต้มเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ แล้วอันนี้ก็สาคูที่เราใส่ใบเตย นี่ก็สาคู เป็นสีๆเราปั้นเป็นก้อนๆเพื่อจะให้สีสันมันสวยงาม แล้วอันนี้ ก็ มะพร้าวแต่ก็ไม่อ่อนเท่าไหร่ แต่กินได้ ก็ครบแล้วทีนี้เราจะไปทำกะทิ น้ำกะทิแล้วก็จะเอาส่วนนี้ไป ผสม รอดูว่าบัวลอยแก้วเราจะอร่อยไหม เดี๋ยวเอาไข่หวานใส่ด้วย เราใส่กะทิลงไป ให้มัน เดือด พอกะทิเดือดเราก็ใส่ ใบเตยลงไป ให้มันหอม ก็คน ลงแล้วก็ใส่ เกลือ1ช้อนชาใส่ให้หมด แล้วก็ใส่น้ำตาล นี่เสร็จแล้วบัวลอยแก้วใส่ไข่ของเรา